สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำสังขยาฟักทอง สูตรทำกินเองแบบง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ รสชาติอร่อยลงตัวมากๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของไข่นะคะ วันนี้ใช้ไข่ไก่ประมาณสามฟองนะคะ แล้วก็ไข่เป็ดสองฟองค่ะ ส่วนไข่ที่ใช้นะคะ ใช้ไข่ไก่เบอร์หนึ่งค่ะ ตอกไข่ใส่ในชามผสมนะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว แปดสิบ กรัมค่ะ หรือว่าความหวานตามชอบนะคะ วันนี้ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นใส่ใบเตยหั่นท่อนลงไปค่ะ ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จนน้ำตาลละลายดีเลยนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็นำใบเตยออกค่ะ แล้วนำไปกรองประมาณหนึ่งรอบนะคะ สังขยาเราจะได้มีเนื้อเนียนค่ะ กรองเอาเศษๆออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่ฟักทองลงไปได้ตามชอบเลยค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นบางๆประมาณนี้นะคะ จะได้สุกง่ายๆค่ะ จากนั้นเตรียมหม้อนึ่งนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ใส่ตัวสังขยาลงไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เรานึ่งสังขยาจนครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเรามาเช็คสุกกันค่ะ ว่าสุกดีหรือยังนะคะ ใช้ไม้ลูกชิ้นนะคะ เสียบลงไปค่ะ ถ้าไม่มีน้ำติดจากไม้มานะคะ แปลว่าสุกค่ะ ประมาณนี้นะคะ คือสุกดีแล้วค่ะ แล้วก็ปิดไฟยกออกจากเตานะคะ พักไว้จนสังขยาเย็นสนิทนะคะ ค่อยนำมาตัดแบ่งเป็นชิ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะสังขยาฟักทอง ทำกินเองแบบง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ